วันนี้เราอยู่ในเกม แพนด้าน้ำชา โอเค ไปเล่นกันเลย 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 อาหารน้ำชานะจ๊ะ
ยินดีต้อนรับครับ
ยินดีต้อนรับครับ
ค้ากำลังมาแล้ว พาพวกเขาไปนั่งหน่อย
รู้แล้วครับ รู้แล้ว อาคุณลูกค้าคนชมพู นั่งนี่ก่อนนะคะเดี๋ยวรับ
สวัสดีค่ะ สั่งอาหารค่ะ
รับโดนัทใช่ไหมคะ
อยากกินโดนัท
เดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันหาให้ค่ะ นี่ค่ะโดนัท โอ้ย
นี่คืออาหารที่ลูกค้าสั่ง มาทำอาหารด้วยกันกับผมครับ
บอกจะไปทำกับแก จะเป็นคนลอกวิ่ง เข้าไป
ก่อนอื่นให้ทอดโดนัทในหม้อ
รู้แล้วฉันเรียนรู้มา โอเค วิบวับกระจ่างใส โอเค
โอ้โห มีครีมเยอะมากเลย รสสตรอเบอรี่
นี่ แล้วก็
รสชามัทฉะ
มัทฉะมัทฉะมัทฉะ สลับไปเรื่อยๆ
รสสตรอเบอรี่
สวยครับ เดี๋ยวเกมน่าจะดีกว่านี้
รสชามัทฉะ
รสชามัทฉะ ชามัทฉะ โรยเกล็ดโอย ต่อไปค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาลก่อน โอ้ย พื้นที่เอ๋ย โอเคทุกคน
เย่ทำโดนัทเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราเสร็จแล้ว
อาหารที่สั่งมาแล้วครับ โดนัท ยินดีต้อนรับครับ ลูกค้ากำลังมาแล้ว
โอเคทุกคนฝากเอาไว้แค่นี้
พาพวกเขาไปนั่งหน่อย
ฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย
กรุณารับเหรียญค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ไว้คราวหน้ามาใหม่นะคะ ลาก่อนค่ะ อ้าว